สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาถึงคิวดูดวงราศีกันประจำ เอ่อ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูงานเงินความรักสุขภาพนะ ความรักก็จะดู เอ่อ ทั้งคนมีคู่นะคะ คนคุยและคนคนโสดให้นะ โอเค วันนี้ในถึงคิวสำหรับ เอ่อ ราศี ราศีเมถุนนะคะ โหราศาสตร์ไทยก็ สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ถ้าเป็นศาสตร์ตะวันตกก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ก็ถูกจริตพลังงาน ถูกจริตตรงไหนเวลาอะไรก็ดูกันไปละกันนะ อาจารย์ก็ไม่รู้ ส่วนอาจารย์อ่ะ เอ่อ เกิดตามโหราศาสตร์ไทยคือเกิดพฤศจิกา แล้วไปดูโหราศาสตร์ตะวันตก อาจารย์ก็ดูพฤศจิกา รู้ มันไม่ใช่ธนู อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานอาจารย์ไปตรงกับพฤศราศีพฤศจิอ่ะ เออ ซะมากกว่านะคะ แล้วแต่เนาะ ก็ดูกันไปนะ โอเค เราก็จะมาดูกัน ขอดูสถานการณ์นะคะ ดวงสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนเนาะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานเงินความรักสุขภาพค่ะ นะ ขอดูหน่อยค่ะ งานเงินความรักสุขภาพ ขอดูหน่อย อืม โอเค อืม The World โอเค ในเดือนนี้อาจารย์มองว่าสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ เหมือนคุณจะ complete อะไรหลายๆอย่างเนาะ อาจจะมี อ่ะ บางคนอาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศได้นะคะ สำหรับในเดือนนี้ หรือในระยะหนึ่งคุณรออะไรกับบางสิ่งบางอย่างในเดือนนี้มีโอกาสสูงที่คุณจะ complete กับบางเรื่อง คุณจะได้ตระหนักรู้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ สำหรับใน ในเดือน มีนาคมของราศีเมถุนเนาะ ถ้าสถานการณ์โดยรวมอาจารย์มองว่ามันจะไปได้แบบเรื่อยๆนะ มันไม่ไม่ค่อยจะหวือหวาในสักเท่าไหร่สำหรับในเดือน มีนาคมของราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลย ขอดูการงานหน่อยสำหรับราศีเมถุนว่าเป็นแบบไหนสำหรับในเดือนมีนานะคะ King of Cup ไปได้เรื่อยๆจริงๆนะ อืม ในลักษณะนี้ ในช่วงของการงานของคุณตอนนี้ในเดือนนี้สำหรับเมถุนนะคะ ก็ก็เหมือนว่ามันไปได้แบบเรื่อยๆ เหมือนคุณอาจจะวางแผนงานมาตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือหลายเดือนที่แล้ว ปีนี้อาจจะเป็นการรอรับผลของมัน หรือถ้ามีการ work การทำงานในความ การงานของคุณนะคะก็เหมือนว่าคุณไม่ต้องลงลงมือลงแรงอะไรไปมาก เพราะว่าเหมือนผลมันมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วในสำหรับเดือนมีนานะคะก็ไปแบบได้เรื่อยๆ ค่อนข้างจะมีความสบายใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการการงานที่มันเป็นผลลัพธ์ที่รวดเร็วดังใจอ่าตรงนี้ยังไม่ได้ขนาดนั้น แต่ในเดือนนี้สำหรับเรื่องของการงานราศีเมถุนจะรู้สึกได้ว่าเออมันมีผลลัพธ์ที่เราเคยลงมือลงแรงไว้เมื่ออดีตแล้วเดือนเนี้ย มันส่งผลได้ในลักษณะนี้ หรือในยะหนึ่งคุณอาจจะเคยลงทุนลงแรงเกี่ยวกับเรื่องการงานบางสิ่งบางอย่าง แล้วเหมือนว่าในเดือนนี้มันเป็นอะไรที่คุณเอาตรงนั้นกลับมาใช้ในเรื่องของงานทำให้งานไหลลื่นไปในลักษณะที่คุณสามารถควบคุมได้ แล้วก็มีความสุขด้วย ในยะหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือสำหรับคนที่เริ่มทำงานหรือมีงานทำในตอนนี้นะ การงานของคุณนะคะเอ่อคุณอาจจะต้องปล่อยวางเข้าใจนะ ปล่อยวางแล้วเข้าใจเอ่อ คิดบวกนะคะ คิดบวกในลักษณะนี้ในลักษณะแบบนี้ แล้วการงานของคุณมันจะเป็นไปในทิศทางทางเอ่อข้างในของคุณ คุณคิดบวกเอ่ออารมณ์ดีนะ ไม่ได้เครียดกับงานมาก เดี๋ยวปัญหาที่มีมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีสำหรับเรื่องของการงานนะคะ อืม เหมือนว่าคุณได้รับผลลัพธ์ที่คุณเคยทำมาซะมากกว่านะสำหรับเดือนนี้การงานไปได้เรื่อยๆนะคะขอดูการเงินหน่อย Temperance อืมอาจารย์มองว่ามีการปรับเปลี่ยนมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้มีนาสำหรับราศีเมถุนนะคะ บางคนอาจจะเคยลงทุนอะไรไว้มันมี The World และ Temperance คุณอาจจะได้รับ ผลลัพธ์หรือโบนัส หรือได้อะไรจากตรงนั้นน่ะในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณมีสถานการณ์การเงินของคุณที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะแย่เดือนนี้จะมีเงินเข้ามาในลักษณะจากการงานของคุณเช่นกัน แต่เข้ามาในลักษณะที่เหมือนผลลัพธ์ที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วมันจะได้กลับมา แต่ในเป็นไปในลักษณะที่เข้ามาเรื่อยๆและดีกว่าเดือนที่แล้วนะคะสำหรับ การเงินของราศีเมถุนเนาะขอดูความรักนะคะไปดูความรักเนาะ ความรักสำหรับคนมีคู่ อืม Nine of Wands ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะ ปัญหาเรื่องเดิมๆเก่าๆก็จะกลับมาวกทำให้คุณมีปัญหาอยู่ โอ้ย Seven of Wands ไม่ใช่ Nine of Wands นะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเดิมหรือในแง่หนึ่งตัวคุณเองนะคะ ปัญหาเดิมมันจะกลับมา แต่คุณจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น หรือถ้ามีคนอยู่ในความสัมพันธ์เขาจะคู่ของคุณจะมีการ take action ถ้าเดือนที่แล้วที่ผ่านมา เออเขาเงียบเขาไม่ได้แคร์คุณหรือไม่ take action support คุณสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ คู่ของคุณจะเข้ามาดูแลคุณ support คุณมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เขาจะพยายามทำให้คุณพึงพอใจ นะ พึงพอใจในระดับหนึ่งเลยนะคะ ขอดูต่อสำหรับเออเจ็ดไม้หน่อยคนมีคู่ อืม High Priestess สำหรับคนมีคู่ High Priestess ก็จะเป็นในลักษณะที่ไปแบบได้เรื่อยๆนะคะ แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าคนของคุณคู่ของคุณจะ support ดูแลเอาใจใส่แคร์คุณมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาจะพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้กับคุณนะคะสำหรับคนมีคู่ แต่อาจจะต้องมาจากคุณด้วยที่มีการ work การทำงานในความสัมพันธ์ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะให้อภัยในลักษณะนี้เนาะแล้วเขาจะเป็นคนที่กลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์ support คุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับในคนมีคู่นะ อืม นะ คนมีคู่นะคะอ่ะต่อไปสำหรับความรักคนอ่าคนโสด คนโสดละกันนะ คนโสด Judgment Judgment อืม ความรักคนโสดนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ อาจารย์มองว่า เดือนนี้นะ เดือนนี้นะ คุณเองก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์อะไรกับใครสักเท่าไหร่ ยังสนุกกับการที่ เอ่อ ทำงานเนาะ เอ่อ ทำงานนะ ในลักษณะนี้ แต่อาจารย์รู้สึกว่าคุณจะมีช่วงหนึ่งเหมือนคุณอาจจะไปลงแอปหาคู่ หรือเข้าไปอยู่พูดคุยทางออนไลน์กับรักทางไกลได้นะ มี มีโอกาสนะคะสำหรับคนโสดเนาะ จะมีหรือในยะหนึ่งคนที่เคยคุยกับคุณนะ มีโอกาสที่เขาก็จะกลับมาคุยกับคุณอีกก็ได้ ในเรื่องของคนโสดนะ ถ้ามีการเงียบหายไป แล้วถ้าคนโสดที่ยังไม่ได้ commitment เขาก็จะกลับมาทำงานในความสัมพันธ์กับคุณในลักษณะที่แบบดูๆกันไปก่อน เหมือนกับมาพูดคุยเอ่อสารทุกข์สุขดิบนะ ค่อยเป็นค่อยไปอยู่ในความสัมพันธ์โดยที่ยังเป็นความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิม แต่ในในเดือนนี้สำหรับคนโสด ความรักคนโสดนะคะ ก็เขาจะ support ดูแลเอาใจใส่คุณมากยิ่งขึ้นนะต้องต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่แต่ไม่ได้ไปไหนนะ หรือบางคนถ้าความความรักคนโสดนะ ถามว่าคุณ บางคนที่ไม่อยากมีคู่นะคะหรืออยากโสดเนี่ยก็โสดได้แบบสบายๆ คุณก็รู้สึกมีความสุขดีกับการที่ เอ่อ คุณอยู่แบบนี้นะ คุณสามารถปรับ energy หรืออยู่ลำพังคนเดียวก็ได้ จะมีช่วงหนึ่งที่เหงาบ้างนะ ช่วงหนึ่งที่ที่เหงาบ้าง แต่การเหงาของคุณก็ไม่ได้ส่งผลทำให้คุณต้องแบบไปเสาะแสวงหาความสัมพันธ์ก็ได้ อืม แต่อาจารย์มองว่าเหมือนถ้าคนโสดที่ไม่อยากมีความสัมพันธ์นะ อันนี้ต้องบอกแบบนี้เนาะ เหมือนคุณก็ เหมือนยังไง มันฟีลแบบเหมือนเดี๋ยวอยากมี เดี๋ยวไม่อยากมี อ่ะ เบื่อเบื่ออยากอยากในลักษณะนี้นะคะ แต่คุณมองว่าอดีตสำหรับความสัมพันธ์คนโสดนะ ความรักคนโสดนะ อดีตนะมันทำร้ายคุณ เอ่อ คุณก็เลยยังไม่อยากจะไปต่ออะไรกับใครในตอนนี้ถามว่าอยากมีไหมมีอยากมี ช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนอาจารย์มองว่าตัวคุณอาจจะไปเจอใครหรือใครสักคนนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออมีใจที่มันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาก็ได้สำหรับคนที่โสดแล้วไม่ต้องการที่จะมีคู่หรืออยากมีคนคุยนะคะ มีโอกาสที่ได้เจอใครสักคนสำหรับในเดือนนี้ด้วยนะคะ โอเค ความรักคนคุยนะคะ ขอดูความรักคนคุยหน่อย Page of Wands อ่ะ ในเดือนนี้จะมีการ take action มากยิ่งขึ้นสำหรับคุณที่พูดคุยกันนะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เด็กกว่าอายุน้อยกว่าก็ได้นะ การทำงานในความสัมพันธ์ในเดือนนี้ถือว่าหวานพอสมควรสำหรับคนคุยนะ มีการ work การทำงานจากเขาคนนั้นมาสู่ที่คุณ แล้วคุณก็รู้สึกเออสบายอกสบายใจดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่เป็นไปในลักษณะที่แบบเรื่อยๆ มันยังไม่ถึงกับขนาด commitment ถ้าสำหรับใครสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วเขาหายไป ในเดือนนี้เขากลับมานะ ในเดือนนี้เขากลับมา มีโอกาสสูงที่เขาจะกลับมา แล้วพยายามไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณอีก แต่เป็นไปในลักษณะที่ไปแบบเรื่อยๆ แล้วเขาการกลับมาของเขาคือเขาจะ support ดูแลเอาใจใส่ care คุณมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังเป็นไปในลักษณะความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเนาะไปแบบเรื่อยๆ ตัวคุณเองอาจจะเออก็โอเคนะ กลับมาก็ดีคุยกันก็ได้ ตัวคุณเองก็มีความสุขในระดับหนึ่งนะ มีในระดับหนึ่งคุณก็ work การทำงานในความสัมพันธ์ก็เออเขาให้เราเท่าไหร่เราก็ให้เขาเท่านั้น อยู่ในลักษณะนี้ แต่จะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยบ้างนะสำหรับคนคุยนะคะ มีความพยายามอ่าไพ่สลับกันได้จะเป็นเขาก็ได้นะคะ มีความพยายามในความสัมพันธ์บ้างนะ แต่ว่า เอ่อความพยายามของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่มันไม่สูญเปล่ามันก็ต้องบอกแบบนี้นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเนาะอาจารย์มองว่าไม่มีปัญหาอะไรนะสุขภาพสำหรับเดือนนี้อาจจะมีโรคประจำตัวโรคเก่าๆของคุณ อาจจะส่งผลต่อคุณบ้างนะโรคเก่าๆของคุณอาจจะส่งผลต่อคุณบ้าง หรืออีกนัยยะหนึ่งสุขภาพจะมีปัญหาจากการที่ทำงานหนักมากจนเกินไปก็พักผ่อนบ้างนะคะเพราะขึ้นเจ็ดไม้แล้วก็ judgment ตรง ตรงนี้เนาะเออเจ็ดไม้แล้ว judgment the world แต่ถ้าเกิดคุณพักผ่อนสุขภาพคุณก็กลับมาคืนมาได้เหมือนเดิมเนาะมีโอกาสที่โรคเก่าโรคเดิมๆที่เป็นเป็นโรค ประจำตัวคุณจะมีการกลับมาจากการที่คุณพักผ่อนน้อยนะคะ แต่ว่าถามว่าร้ายแรงไหม ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นเนาะ เอ่อ ไพ่ Judgment ขึ้นนะ ก็แนะนำไป เอ่อ ทำบุญทำกุศลตามหลักศาสนาของคุณก็ดีนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ เอ่อ กฎแห่งกรรมทำงานในเดือนนี้เนาะ จะส่งเสริมในเรื่องของงานเงินความรัก ได้ทุกเรื่องนะคะ ไปทำบุญก็ดีนะ เหมือนว่าทำบุญไปเป็นช่วงจังหวะที่บุญส่งผลไวสำหรับในเดือนนี้ ราศีเมถุนนะคะ โอเคก็จบให้นะ จบให้ สำหรับราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวเช็คดวงรายเดือนนะ ก็มีเช็คให้เหมือนกันนะ เช็คละเอียดกว่านี้ด้วย ต้องบอกตรงๆนะคะ เพราะเป็นดูดวงแบบส่วนตัวนะ ก็จะเช็คละเอียดมากๆนะคะ ก็สามารถจองแพ็กเกจมาได้ แพ็กเกจนั้นก็จะอยู่ที่แพ็กเกจตั้งแต่ เอ่อ แพ็กเกจ สาม สี่ ห้า นะ อยู่ที่แพ็กเกจ สาม สี่ ห้า จะได้เช็คดวงแบบละเอียด จะเอาต่อเดือน สาม เดือนก็ยังได้นะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ Official พิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้ง จองคิวโดยตรงกับอาจารย์ หรือ เอ่อ สอบถามกับแอดมิน หรือสนใจบริการด้านอื่นลงคอร์สเรียน คอร์สเรียน เอ่อ มีแนวโน้มจะเปิดคอร์ส เอ่อ ศาสตร์ตัวเลขกับ Up Skill นะคะ ช่วงปลายเดือนมีนาคม ถ้าใครสนใจมาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เนาะ จะจองคิว เอ่อ จองที่เรียนไว้ก่อนก็ได้นะคะ โอเค ก็แจ้งไว้นะที่นี้ ขอบคุณจากการไลค์ ขอบคุณจากการ Subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ